สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับงานกาชาดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้บรรยากาศรอบนอกนะครับ ด้านหน้าสนามนะครับ บรรยากาศตอนกลางวันนะครับยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ช่วงเย็นน่าจะคึกคักจะมีไฟ แสงสีเสียงงานกาชาดก็จัดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาถึง สามสิบเอ็ด มกเอ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับโอ้ เวทีครับ บรรยากาศ ด้านนอก รอบๆนะครับผม เป็นเวทีอันนี้ก็ลานนั่ง ตอนกลางคืนก็น่าจะสวยงามมากเลยนะครับ แวะมาเที่ยวมาชมกันได้ครับ บรรยากาศ ถือว่าดีอยู่ครับ เป็นไฟครับผม บรรยากาศ สวยงามครับผม บรรยากาศด้านหน้า เที่ยวมาชมกันได้ครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับลากันด้วยภาพนี้ครับผม